สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ Event The Way to Die นะครับจริงๆมันต้องเป็น part สองนะแต่เผอิญพี่อัด part สองแล้วมัน หลุด วันพฤหัสเลยไม่ได้ลงวันนี้ก็มาเลยต้องมาทำ part สามแทนเพราะมันจบไปแล้วไงอืม เห็นปะมันกลายเลยกลายเป็น part สามแทน จริงๆพี่หา skill นี้นะ Arm Fighter แต่มันไม่ให้มาแต่ก็ยังดีนะด่านยังไม่ได้ตึงมือเท่าไหร่ โอเคเราก็ไปลุยกันเลย เกือบแตกลองเป็นด่านที่มันสูงๆไม่มี Arm Fighter นี่ก็สู้ยากเหมือนกันนะ เพราะมันบวก power หลังๆมันไม่ต้องใช้ปืนพิเศษแล้วไงใช้ปืนที่แบบ ที่เรามีสองชนิดก็ได้อยู่ โอ้แล้วหมากูไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะมันลงไปข้างล่างแบบยาวเลยเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหแม่งตัวอย่างเบ้ง ถ้ามีบอร์ดลิกนี่อะไรมันก็แบบดีขึ้นแบบทัดผิดหูผิดตา อือหือ นี่ใคร ใครอะไรมายุ่งข้างหลังตัววะเนี่ย ดีนะพี่มีหมาบูสองตัวสี ทองกับสีม่วงอย่างละตัวอนาคตก็น่าจะได้เป็นสีแดงตัวหนึ่งแหละ ไอตัวสีม่วงที่ใช้อยู่ก็ไม่น่าเกลียดนะเพราะมันมี skill protection ด้วยแล้วก็แต่ protection นี่เพิ่งเลเวลสามหกมั้งยังไม่เต็ม พอดีมันได้บอร์ดลิกมาก่อนเนี่ยพี่ก็เลยไม่ได้อัพเต็มไป จริงพวกไอพวกเล่น Event นะถ้าเป็นพวก Armor Piercing Bullet อาจจะดีกว่า แต่เผอิญรียังไม่ได้ <laughs> ก็ต้องทนทนใจไปกัน skill น้ำแข็ง แข็งปุ๊ก โอเค chapter สองพี่ก็เลยมันเอาชิบหายแล้ว อ่ะอ่ะโอเค อัพไอ้นี่ไปก็ได้วะ <laughs> ไม่จริงๆแล้ว Arm Fighter มันไม่ให้พี่เลยเออ ตลกชิบหาย skill Arm Fighter ไปไหนวะเดี๋ยว เล่นมาไม่เจออืมตลกมากแต่ยังดีนะด่านไม่ได้ตึงมือมากถ้าตึงมือมากนี่มีกูบอกเลยมีแต่ไอ้นี่ให้เก็บไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งใช้ อือหือ ตึงเหมือนกันนะพี่เอ๋ย เดี๋ยวอันนี้ไอ้หมาไปช่วยกัดได้ไม่เป็นไร แต่อีกตัวไม่ได้ อ้าวเฮ้ย ทำไมบอร์เดอริกกูโดนระเบิดแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไปไปกัด เอา damage ไปอืม เอาทำไมไม่ตายเออ ทางไหนไม่รู้ แล้วน้องหมากูไปไปไหนวะเนี่ย อ๋อนี่อู้ยเหี้ยแม่งเต็มหน้า ใครมาจากทางนู้นวะอุ้ยเชี่ยพ่อมา โอเคแม่งใช้ไปเลยแล้วกัน ให้ใช้ก็ใช้ไป ทำไมมันมายืนอยู่ตรงหน้ากูพอดีเลย ทุบแรงด้วยนะฮะ นี่วะ อือหือ มุมมันอำนวยให้มึงเหลือเกิน อืม โอเคก็ผ่านแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของ chapter ที่สามนะครับ ก็พี่จะทำน่าจะได้ประมาณถึงสี่ chapter มั้ง chapter ห้ายังไม่น่าจะไหว อี วี Power ไม่น่าจะถึง ใช่ โอ้แม่ง เก้าพัน power to skip เออแม่งไม่ถึงจริงอะไร ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Event The Way to Die นะครับในส่วนของ Chapter ที่สามนะครับพี่ก็จะทำไปถึงประมาณน่าจะสี่ Chapter ได้ละมั้งเพราะห้ากับหกปืนไม่น่าจะไหว นี่หรือได้ถึงห้าบอกว่าวะไม่แน่ใจต้องลองดูก่อนนะนะ ซึ่งถ้าใช้ครอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะแล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ